สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาที่ ศิริรัตน์ฟาร์มครับ ฟาร์มแพะทางอำเภอเอราวัณนะครับ ผาอินแปลงครับพื้นที่ทางบ้านผาซัมบอนตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณนะครับของ ทางผู้จัดการนะครับณัฐกฤตนะครับสิมาลีครับ ฟาร์มแพะมาตรฐานของอำเภอเอราวัณเยี่ยมชม สถานที่ฟาร์มนะครับแล้วก็ขอความรู้นะครับเกี่ยวกับประสบการณ์เรื่องของการเลี้ยงแพะ ประสบการณ์การคัดเลือกสายพันธุ์พ่อพันธุ์ ก่อนเลี้ยงนะครับศึกษา รูปแบบโครงสร้างพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับ แล้วก็การเลี้ยงที่ ต้องดูแลสุขภาพแพะด้วยครับวันนี้มา ทำความรู้จักหรือว่ามาขอคำแนะนำจากทางผู้จัดการฟาร์มกันนะครับ วันนี้มา พบกับผู้จัดการฟาร์มอีกนะครับภาค2นะครับสวัสดีครับผู้จัดการครับครับ
สวัสดีครับ
ผู้จัดการณัฐกฤตนะครับ
ครับผม
ศิริรัตน์ฟาร์ม
ครับ
บ้าน
บ้านผาสมบอน
ผาซัมบอนตำบล
ครับผมตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณ
ครับ
ครับ
วันนี้มีโอกาสได้มาขอคำแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ ฟาร์มแพะ ที่ต้อง ดูแลเรื่องของสุขภาพการคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับผม
ที่ดีนะครับ
ครับผม
การเลี้ยงหรือว่าเบื้องต้นนะครับใช้งบสักเท่าไหร่ครับผู้จัดการในการดูแลในการที่จะเริ่มต้นทำฟาร์มแพะเนี่ย
เริ่มต้นใช่ไหมฮะก็ ถ้าบางท่านนะครับที่งบไม่เยอะนะฮะก็เราให้สามารถที่จะอยู่ได้นะครับอยู่ได้ก็ ของผมเบื้องต้นก็ผมแค่4,000-5,000เอง
ครับ
ครับก็คือทำเป็นโรงเรือนที่ยังไม่ใหญ่พอนะครับก็คือถ้าคือโรงเรือนที่สามารถอยู่ได้แล้วก็มีพื้นที่ให้กับเขาสามารถขึ้นไปพักผ่อนได้นะครับคือสำหรับท่านที่ยังทุนไม่ค่อยเยอะ นะครับผมก็เริ่มต้นจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ไม่ค่อยเยอะ
ครับ
นะครับก็เลือกพ่อพันธุ์สายพ่อพันธุ์ ผมเลือกลูกบอผสมนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นเลือดร้อยนี่คือเรายังมือใหม่นะครับเลือดร้อยจะมีเลือดร้อยบอเลือดร้อยกับลูกผสมนะครับสำหรับมือใหม่ก็ เลือกเลือดผสมนะครับพ่อพันธุ์ก็เป็นบอผสม แล้วก็แม่พันธุ์นี่คือของผมก็จะเป็นบอแล้วก็เป็นซาแนนและแองโก
ครับ
นะครับ ก็ มาตรฐานก็คือคัดประมาณปีหนึ่งขึ้นไปแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ปีหนึ่งขึ้นไปแล้วก็พ่อพันธุ์นี่คือ ปีครึ่งของผมคัดปีครึ่ง นะครับปีครึ่งแล้วก็ตัวเมียก็ประมาณปีหนึ่งครับ
ตัวเมียก็ไม่ให้น้อยกว่าอายุ 1 ปี
ใช่ครับ ครับไม่เกิน1 ปีครับผม
ตัวผู้นี่ควรจะมีอายุตั้งแต่
ปีอัพขึ้นครับ
ปีขึ้นเลย
ครับผม
ครับก็พร้อมแล้วพร้อมที่จะผสม
ครับผม พร้อมที่จะผสมพันธุ์เลยแล้วครับ
ครับ
ครับผม
ครับวิธีการคัดเลือกพ่อพันธุ์ที่ดีสำหรับเลือกบอลูกผสม
ครับ ครับก็
ต้องมีลักษณะไงบ้าง
ถ้าพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับจะมีตัวที่นะครับ สูงและยาวนะครับ แบบนี้คือสูงยาว
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วงคอเขาเนี่ยยาวแล้วก็ ช่วงขาได้ใหญ่นะครับคือดูแล้วแบบสง่า
ครับ
นะครับสง่าแล้วก็พอว่าถ้าเราเลี้ยงมาสักระยะหนึ่ง ความแตกต่างก็จะเกิดขึ้นมันก็ว่าเป็นความสมบูรณ์
อืม
ของตัวพ่อพันธุ์ด้วย
อืม
นะครับคือการใช้งานหลายๆปี นะครับ
ก็ส่วนใหญ่ลูกแพะนี่ก็จะเหมือนพ่อ
ครับผมคุณพ่อครับผม
อืม
คือจริงๆนะพ่อพันธุ์ที่ดีพ่อพันธุ์ที่ดีแล้วก็โครงสร้างดีนะฮะ ตัวเมียถึงจะไม่ได้สเปคขนาดเท่าไหร่แต่ว่าก็จะออกมา ก็จะออกมาสวยงาม
ครับ
นะครับผม
การตลาดนี่มองว่าสายพันธุ์บอผสมเนี่ยยังมีความต้องการมากกว่า
ครับผม
แล้วก็ต้นทุนก็ต่ำกว่า
ครับผม
เกษตรกรก็ยังมีการซื้อหมุนเวียนในการเลี้ยงหรือว่าในการขยายพันธุ์
ครับ ใช่ครับ ครับ
ในการที่จะหมุนเวียนการทางการตลาด
ครับผม
ก็แสดงว่าสายพันธุ์นี้ก็ยังเป็นที่น่าสนใจอยู่
ใช่ครับคือสามารถเกษตรกรสามารถจับต้องได้
ครับ
นะครับคือราคาก็ไม่ถือว่าสูงเท่าไหร่
อืม
นะครับถ้าเป็นเลือดสูงก็สำหรับคนที่เลี้ยงมานานแล้วก็ชำนาญ
อืม
นะครับคือลูกผสมจะโอเคอยู่ครับผม
โอเคกว่าเนาะ
ครับ
การดูแลเบื้องต้นการ ตลาดหรือว่าการดูแลสุขภาพก็ไม่ได้น่าห่วงอะไรมากมาย
ครับผม
สมาชิกที่สนใจเริ่มต้นตรงเนี้ย
ครับ
อาจจะมีคำแนะนำยังไงกับสมาชิกใหม่ที่จะเลี้ยงหัดเลี้ยงครับ
สมาชิกใหม่นะครับก็เริ่มแรกนะครับเริ่มแรกศึกษาสายพันธุ์ นะครับศึกษาสายพันธุ์ก่อนแล้วก็พอสายพันธุ์เสร็จระยะก็ทำเป็นโรงเรือนนะครับถ้าเกิดท่านใด
อืม อืม
ไม่มีงบประมาณ
ครับครับ
นะครับงบประมาณที่ไม่มากก็สามารถทำให้พออยู่ได้บางท่านก็จะใช้เป็นพวกเล้าเก่านะ
คือไม่ได้ทำโรงเรือนราคาสูงมาก
ใช่ครับคือพอแบบพอเพียงนะครับแต่ต้องมีพื้นที่ให้เขาได้พักผ่อนแล้วก็พื้นที่สำหรับการเดินเล่น
อืม
นะครับสำหรับมือใหม่
อืม
ก็แนะนำสมาชิกก็ แบบเราไม่ต้องลงทุนเยอะมากครับผมพอขยับขยายได้ก็ทำเป็นโรงเรือนที่มันมีมาตรฐาน
อืม ครับ
ครับผม
ก็การดูแลการคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับผม
การดูแลสุขภาพก็จะเกิดปัญหากันในแต่ละช่วงนะครับที่มีฤดูการเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรบ้าง
ครับผม ใช่ครับผม
สภาพอากาศที่ชื้นบ้างอะไรบ้าง
ครับ
นะครับการดูแลที่ให้ภาครัฐส่วนหนึ่งของปศุสัตว์อำเภอหรืออะไรมาดูแลเราเนี่ยก็เป็นพี่เลี้ยงอีกส่วนหนึ่ง
ใช่ครับเป็นพี่เลี้ยงที่ดีที่ครับพี่เลี้ยงมาดูแลครับผม
ที่ดี นะครับก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย
ใช่ครับผม
สมาชิกก็ต้องดูแลเบื้องต้นของเขาด้วย
ครับผม
การป้องกันที่จะให้เขาเป็น โรคต่างๆเนี่ย
ครับ
ป้องกันดีกว่าแก้
ใช่ครับ
ครับก็ต้องหมายความว่าต้องใช้โรงเรือนที่
ครับผม
ก็ต้องได้มาตรฐาน
ครับโรงเรียนแบบเปิดด้วยครับจะดีนะครับเปิดคือหมายถึงว่าหนึ่งมีอากาศ
ดี
นะครับมีอากาศปลอดโปร่งครับผม
ปลอดโปร่ง ครับ
ครับแล้วก็มีที่เล่นนะครับเพราะว่าแพะคือถ้าเกิดว่ามีได้จะได้ออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายแบบนี้คือแพะจะสมบูรณ์ นะครับจะไม่เครียด
อืม จะไม่เครียดก็คือเป็นสัตว์ทุกประเภทอะนะเขาต้องให้เขามีสุขภาพจิตที่ดีด้วย
ครับผม ใช่ครับผม ครับผม
ในส่วนความสะอาดความอะไรนี่ก็ดูแล
ครับ ครับผม
กันไปก็แล้วแต่บางพื้นที่นะครับการให้น้ำนี่เราเรื่องให้น้ำเนี่ยเขากินน้ำยังไงบ้าง
ครับผม เป็นน้ำสะอาดนะครับผมก็ผมจะมีไว้สองที่นะครับคือ
น้ำที่ไม่มีคลอรีน
ใช่ครับผมเป็นผมจะเป็นน้ำที่
อืม
ผมน้ำเป็นของน้ำบาดาลของผมก็มีแต่ว่าน้ำบาดาลก็ถือว่าสะอาดนะครับถ้าเป็นน้ำบ่อก็ต้องกักไว้สักอาทิตย์2
ครับ
อาทิตย์ถ้าเป็นน้ำบ่อน้ำเป็นน้ำสะอาดนะครับผมแต่เป็นน้ำสะอาดให้เขาก็โอเค
ครับก็จะมีที่เขาบอกว่ามีอะไรนะ
ครับ ครับผม ครับผม
EM หรืออะไรเนี่ยผสมน้ำหรืออะไรเนี่ยก็ว่ากันไป
ก็ดีครับผมก็บางฟาร์มก็ผสม EM ด้วย
ครับ
ครับผมจะให้แพะสุขภาพแข็งแรงครับ
ส่วนของ การดูแลสุขภาพปัญหาที่หลายๆคน
ครับ
คิดกันนะว่าการดูแลสุขภาพเรากลัวว่าเขาเกิดมีสุขภาพไม่ดีเกิดมีโรคมีอะไรที่ว่าปุ๊บปั๊บเนี่ยเขาอาจจะเสียได้
ครับ ครับผมใช่ครับ
ดูแลสุขภาพเบื้องต้น
ดูแลสุขภาพเบื้องต้นนะก็เจ้าของฟาร์มก็ หมั่นดูแลสำหรับตัวแพะนะครับถ้าเกิดช่วงไหนที่ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็ดูแลบางครั้ง ดูจากอาการเบื้องต้นของแพะ
ครับ
นะครับคือเวลาท้องอืด นะครับเขาจะยืนคือแพะที่ไม่สบายเขาจะยืนออกนอกฝูง นะครับก็คือส่วนของ
อืม ซึม
ซึมครับเป็นซึมแล้วก็
ไม่กินอาหาร
ไม่กินอาหารก็หน้าที่เบื้องต้นนะครับก็เจ้าของฟาร์มก็หมั่นดูแลสุขภาพแพะ
อาการซึมไม่กินอาหารนี่ส่วนใหญ่จะเกิดจากอะไรฮะ
ส่วนมากจะเป็นท้องอืดนะครับที่ฟาร์มผมประจำนี่เป็นท้องอืดท้องอืดคือเราจะมาเช็คนะครับเช็คตรงสวาข้างหลังนี้ครับทั้งสองข้าง
อืม อืม
ครับ
ก็จะรู้เลยว่าเขามีอาการ
ครับเขามีอาการเขาจะยืนซึมครับผม
ตรงนี้ซึ่ง ตัวนี้บางทีมันไม่ท้องไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้บางทีที่เราสังเกตมาก่อนหน้านี้
ใช่ครับผมใช่ครับครับผม
ก็จะเกิดจากการกินเยอะ
กินเยอะครับ
การที่เราให้อาหารไม่ตรงเวลาด้วย
ใช่ครับผม
แล้วก็เราปล่อยให้มันกินตามใจมันด้วยส่วนหนึ่ง
ครับใช่ครับผม
ก็คือเราแก้ไขปัญหาแล้วป้องกันก่อนที่จะแก้ไขปัญหาดีกว่า
ใช่ครับผม
บางทีเราก็อาจจะ ถ้าปล่อยไล่ทุ่งก็ต้องดูแลกำจัด
ครับ
กำหนดเวลา
ใช่ครับผมกำหนดเวลาในการปล่อยนะฮะไล่ทุ่งครับ
กำหนด การปล่อย แต่ว่าบางที เราก็เห็นว่าแพะเรา กินเยอะ
ครับ
เราคิดว่าเขาจะโตก็ไม่ใช่
ครับผม
ต้องดูแลในส่วนนี้เนาะ
ครับ
เรื่องของวัคซีนเรื่องของการดูแลสุขภาพโดยรวม
ครับ
อากาศบ้านเราบางทีมันหนาวมากไง
ครับผม
มันเย็น
ครับ
ก็ต้องดูแลกันไปเนาะ
ครับผม
ครับ ผู้จัดการฝากนิดหนึ่งครับว่า ฝาก ฟาร์มเราครับว่าอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับผมก็สำหรับฟาร์มนะครับก็อยู่ที่ บ้านผาสะบอน นะครับตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณ นะครับก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแพะแกะเอราวัณ
ครับ
ก็ยินดีต้อนรับถ้าท่านใดมีความสนใจที่จะมาเยี่ยมชม
ครับ
แล้วก็มาหาความรู้เพิ่มเติม ครับผม
ก็เข้าไปที่
ครับผม
มาสมัครเป็นสมาชิกก็ได้
ได้ครับผม
แล้วก็กลุ่มไลน์เราก็มีให้ความรู้ด้วย
ใช่ครับ
ครับ
มีกลุ่มไลน์ให้ความรู้โดยทั่วไปนะครับก็มีกลุ่มไลน์ดูแล
ครับ ติดต่อกลุ่มเราติดต่อผู้จัดการก็ได้
ครับติดต่อผมโดยตรงก็ได้ครับหรือว่าเข้าไป
ครับ
search ที่เป็นกลุ่มแพะแกะเอราวัณ ของเพจนะครับแพะแกะเอราวัณครับผม
ครับ ตอนนี้มีสมาชิกใหม่สมาชิกที่อยู่นอกกลุ่มก็มี
ครับผม
ที่จะมาเอาความรู้ตรงนี้ก็มี
ครับผม
วันนี้ผู้จัดการฝากเบอร์โทรติดต่อสอบถามอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม เบอร์โทร 0637211248 ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณณัฐกิจนะผู้จัดการ
ณัฐกฤตครับผม ครับ ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ภาคที่ 2 วันนี้ฟาร์มแพะ นะครับแพะแกะเอราวัณนะครับ ฟาร์มศิริรัตน์ฟาร์มบ้าน
ผาซัมบอน
ผาสำบอนตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ เยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะครับคลิปนี้หวังว่าเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกที่จะเลี้ยงแพะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ